แคมแคมคุณให้อาเกาหลีโอเคเกาหลีอะฮัลกี้มาม่าเคนเบเดียเคนเบอร์เดียเคนเบอร์เดียกี้มาม่าสิ thank you มาม่าวอนอาญี่ปุเอ้ยย่มาม่าวอนญี่ปุ่นหกญี่ปุ่นโอเค thank you About can you give mama Switzerland? Okay France Okay Laos Laos. Malaysia <laughs> Okay Okay I'm uh, Malaysia Malaysia มาเลเซียอืมมาเลเซียเวียดนามเวียดนามวเวียดนามอ่าชัยนาชัยาไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์บรูไนบรูไนฟิลิปปิน ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ USA อินโดนีเซียแคนาดา Ah. England. Mm, yeah. mm. Oh, okay, good job.